สวัสดีคุณผู้ชมแฟนข่าว The Reporter ทุกท่านนะครับตอนนี้ผมรายงานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของศาลอาญารัชดานะครับในวันนี้ทางด้านของกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยนะครับได้ร่วมการประกาศว่าจะมีการจัดกิจกรรมบริเวณด้านหน้าศาลอาญารัชดานะครับโดยใช้ชื่อกิจกรรมว่าเสื้อดำไว้อาลัยกระบวนการอยุติธรรมครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้กิจกรรมเมื่อสักครู่นี้เริ่มต้นไปในเวลาประมาณ สี่โมงตรงนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ได้มีการประกาศให้ประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมนะครับได้ร่วมกันสวมใส่เสื้อสีดำนะครับแล้วก็มายืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยเป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบสอง นาทีรวมเวลาแล้วก็ประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงด้วยกันคุณผู้ชมก็ โดยระบุนะครับว่าเป็นการไว้อาลัยให้กับกระบวนการยุติธรรมโดยเริ่มกิจกรรมในเวลา สี่โมงเย็นนะครับแล้วก็จะไปสิ้นสุดกิจกรรมในเวลา ห้าโมงห้าสิบสอง นาทีนะครับหลังจากนั้นจะมีการร่วมกันอ่านแถลงการรวมทั้งจุดเทียนสีดำด้วยนะครับซึ่งการจัดกิจกรรมในวันนี้ทางตัวแทนได้ออกมาระบุนะครับว่าจะไม่มีการใช้เครื่องขยายเสียงและจะไม่มีการปราศัยนะครับก็จะเป็นเพียงการมายืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับกระบวนการยุติธรรมเพียงเท่านั้นซึ่งด้านหลังของผมขณะนี้ก็เริ่มมีกลุ่มประชาชนบางส่วนมายืนเรียงเป็นแถวยาวนะครับด้านหน้าป้ายของศาลอาญารัชดาคุณผู้ชมนอกจากนี้มีการถือเป็นป้ายข้อความต่างๆด้วยนะครับประเด็นหลักๆก็นอกจากมายืนไว้อาลัยแล้วก็เพื่อเป็นการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวสี่ตัวแทนแกนนำราษฎรได้แก่นายอานนท์นำพานายเพนเอ่อนายพริชชีวารักษ์นะครับนายสมยศพฤกษาเกษมสุขแล้วก็นายปฏิพัฒน์สาหร่ายแย้มนะครับที่ตอนนี้ได้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับก็จะเห็นได้ว่าด้านหลังเริ่มมี ประชาชนมา ยืนกันเป็นแถวยาวด้านหน้าคุณผู้ชม ของศาล อาญารัชดานะครับ ก็มีการถือเป็นป้ายข้อความต่างๆนะครับสำหรับก่อนหน้านี้ตัวแทนออกมาประกาศนะครับว่าการมาจัดกิจกรรมในวันนี้ก็ เป็นเพียงการมายืนไว้อาลัยเท่านั้นจะงดการปราศัยแล้วก็จะไม่มีการใช้เครื่องขยายเสียงแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งหลังจากเวลา เสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะครับก็จะเป็นการร่วมกันอ่านแถลงการรวมทั้งร่วมจุดเทียนสีดำคุณผู้ชมหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมยืนสงบนิ่งนะครับเป็นเวลาหนึ่งร้อยสิบสองนาทีนะครับ ก็รวมๆแล้วเป็นเวลากว่าสองชั่วโมงคุณผู้ชม โทษนะครับ เนี่ยครับนอกจากนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็เป็นการนำเป็นรูปของหมอลำแบงค์นะครับ ก็ใต้ภาพระบุว่าว่าโดยคุณหมอทศพรนะครับแล้วก็ภาพของนายสมยศพฤกษาเกษมสุขมาถือไว้ด้วยนะครับ ก็คาดว่าเพื่อเป็นการแสดงออกให้มีการปล่อยตัวสี่แกนนำราษฎรที่ผมได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นคุณผู้ชมที่ตอนนี้ก็ถูกควบคุมตัวอยู่นะครับ ตอนนี้บรรยากาศด้านหน้าทุกคนก็มา ยืนกันเป็นแถวยาวจะเห็นได้ว่าข้างๆนะครับก็จะเป็นการเตรียมเทียนสีดำนะครับก็หลังจากที่มีการสิ้นสุด การยืนไว้อาลัย ทุกคนจะร่วมกันจุดเทียนสีดำนี้นะครับคุณผู้ชมในตอนท้ายกิจกรรมของวันนี้นะครับ
พี่พี่ตั้มอย่าลืมถือนั่นให้นะค่ะ มาที่จ๋าไปทำอะไรกัน
ตกไปดิ ตัดเลยตัดเลยตัดเลยเชิญเลยเชิญเลย
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
แซวอย่างนั้นแหละ
ก็ด้านหน้าตอนนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีสื่อมวลชนได้มาปักหลักรอสัมภาษณ์ หลายคนด้วยกันซึ่งวันนี้แถลงการข้อเรียกร้องที่จะ มาชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ และก็ข้อเรียกร้องของการออกมาดำเนินกิจกรรมในวันนี้ของกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนา ก็จะมีการอ่านหลังจากที่สิ้นสุดกิจกรรมนะครับ ต่อด้วยการจุดเทียนสีดำดังที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ครับคุณผู้ชม แต่ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ทางตัวแทนผู้จัดกิจกรรมนะครับ บอกว่ายังไม่ให้มีการสัมภาษณ์นะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะเริ่มให้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์ได้หลังจาก หนึ่งร้อยสิบสอง นาทีนะครับ ช่วงนี้ก็อยากจะดำเนินกิจกรรมยืนไว้อาลัยให้สิ้นสุดไปก่อนนะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นใดเนี่ยเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์อีกครั้งหลังจากที่ยุติกิจกรรมไปแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบสอง นาที ก็จะเริ่มต้น สี่โมงเย็นแล้วก็ไปสิ้นสุดเวลา ประมาณ ห้าโมงห้าสิบสอง นาทีนะครับ
อยู่ในศาลเหรอ ไม่เห็นเลย จะเหลือเหรอ เดือดหมดแล้วเนี่ย ไม่จะยุดให้แม่ก่อน ไม่เอา งี่เง่า
Uh, and one uh, unfortunate thing is that also uh, one uh, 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 trying to gain the support for over two decades. So perhaps he could not uh, visit him in prison.
สำหรับจุดนี้นะครับก็ได้นำเป็นภาพวาดของสี่แกนนำราษฎรนะคุณผู้ชมมาปักหลักตั้งไว้สี่รูปด้วยกันนะครับ
Uh, but that's not
ซึ่งใต้ภาพนี้ระบุว่าเป็นการรูปเอ่อวาดรูปของคุณหมอทศพรนะครับ
Uh, correct. Uh, announced that uh, only the lawyer, appointed lawyer.
เขียนอะไรก็ได้เขียนทับไปเลย
ว่าเป็นภาพวาดที่ วาดเอง
ก็เตรียมไว้แล้วถ้าโดนจับอีกร้อยคนก็จะวาดทั้งร้อยคนมาแสดง ก็เตรียมไว้จัดแสดงกันแล้ว มองหลังหน่อยพี่ ไม่ทันแล้ว เขาเขียนเสร็จแล้ว เอาเขียนต่อเขียนต่อ
ได้ได้ได้มีอีกมีอีกมีอีกเขียนใหม่
เอา เอาตอน เขียนอะไรก็ได้ให้กำลังใจคนที่ถูกจับ เขียนก็ได้ เขียนคนนี้ก็ได้
คนละกี่นาที สองภาพขวาได้
ก็คุณหมอได้ ยื่นปากกานะครับให้ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันเขียนข้อความ ต่างๆนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจสี่ตัวแทนแกนนำราษฎร ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็ เป็นภาพวาดไว้จริงๆผมวาดไว้หลายรูปแล้ว ที่โดนคดีทั้งหมด นะฮะแล้วก็ถ้า มีใครที่โดนอีกแล้วก็ไม่ได้รับการประกันอีกก็คงจะออกมาแสดงเรื่อยๆแล้วก็มาให้ประชาชนได้แสดงความเห็นกันเรื่อยๆมันก็เป็นการ เรียกร้องความยุติธรรมวิธีหนึ่งนะโดยการใช้ศิลปะในการต่อสู้ นะครับ
ก็คุณหมอทศพรบอกว่า
วันดีคืนนี้อาจจะไปแสดงหน้าหอศิลป์ ก็เตรียมไว้อยู่ เราถ้าจะ
ก็คุณหมอทศพรนะครับบอกว่าการที่วาดภาพ ตัวแทนผู้ที่ถูกควบคุมตัวก็เพื่อเป็นการใช้ศิลปะในการต่อสู้นะครับในส่วนของให้สังคมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของกระบวนการยุติธรรมนะครับและหลังจากนี้หากมีใครที่จะถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกคุณหมอก็จะเดินทางไปวาดภาพทุกคนที่จะต้องถูกดำเนินคดีหลังจากนี้ต่อไปนะครับก็เพื่อเป็นการร่วมกันให้กำลังใจผู้ที่ ถูกดำเนินคดีจากการออกมาร่วมกันชุมนุมแล้วก็เคลื่อนไหว ในช่วงตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งวันนี้เองก็เป็นสี่ตัวแทนแกนนำราษฎรได้แก่นายอานนท์นำพา นายพริชชีวรักษ์หรือเพนกวินนะครับนายสมยศพฤกษาเกษมสุขแล้วก็นาย ปฏิพัฒน์ปฏิปฏิวัติสาหร่ายแย้มหรือหมอลำแบงนะคุณผู้ชมก็ตอนนี้เป็นการนำเป็นปากกานะครับจะเห็นได้ว่าภาพขวามือสองภาพของคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้จะเต็มไปด้วยข้อความให้กำลังใจนะครับและสองภาพด้านซ้ายก็เริ่มมีประชาชนทยอยมาร่วมกันเขียนข้อความ เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่ตัวแทนแกนนำราษฎรครับ ซึ่งด้านหน้าเองคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้การจราจร ด้านหน้าศาลอาญาก็ ยังคงมีการจราจรปกตินะคุณผู้ชมวันนี้ไม่ได้มีการปราศัยหรือ ร่วมกันชุมนุมที่ต้องใช้เครื่องขยายเสียงแต่อย่างใดนะครับก็เป็นเพียงการมายืนไว้อาลัยยืนสงบนิ่งนะครับเป็นเวลาหนึ่งร้อยสิบสองนาทีเพียงเท่านั้นซึ่งการจราจรตอนนี้ก็มี การจราจรที่ค่อนข้างยังเป็นปกติอยู่นะครับ ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ จะเห็นได้ว่าบริเวณริมข้างๆก็จะมีสื่อมวลชนมาปักหลักร่วมกันติดตามทำข่าวของวันนี้อยู่ซึ่งเมื่อสักครู่ไปขอสัมภาษณ์ตัวแทนที่มายืนจัดกิจกรรมอยู่ทางตัวแทนก็บอกนะครับว่ายังไม่เอ่อขอให้สัมภาษณ์ใดๆในช่วงนี้ก่อนจะให้สัมภาษณ์อีกครั้งหลังจากที่สิ้นสุดกิจกรรมหนึ่งร้อยสิบสองนาทีเพื่อให้การทำกิจกรรมในวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมนั่นคือการยืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับกระบวนการยุติธรรมนะครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ ซึ่งบริเวณด้านหน้าของศาลอาญานะครับชมเวลานี้ก็เริ่มมีพนักงานของศาลเป็นเวลาเลิกงานแล้วนะครับก็ได้มีการปิดเป็นรั้วไว้แล้วก็มีในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาคอยดูแลเกี่ยวกับความปลอดภัยความเรียบร้อยอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ซึ่งวันนี้ทางกลุ่มผู้จัดกิจกรรมก็ไม่ได้ลงไปบนถนนแต่อย่างใดนะครับเพียงใช้พื้นที่ริมรั้วด้านหน้าของศาลอาญามาปักหลักทำกิจกรรมนะครับ
นะครับ นอกเส้นชัย
คุณผู้ชมครับสำหรับด้านหน้าของศาลอาญาตอนนี้กิจกรรมก็จะดำเนินไปจนถึงเวลาประมาณห้าโมงห้าสิบสองนาทีนะครับหลังจากนั้นจะมีการร่วมอ่านแถลงการและจุดเทียนสีดำเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับกระบวนการยุติธรรมตามที่ทางตัวแทนได้ระบุไว้นะครับแล้วก็จะสิ้นสุดกิจกรรมซึ่งตอนนี้ด้านหลังก็ยังคงดำเนินกิจกรรมไปอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทางประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมบอกว่าอาจจะยังไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก่อนนะครับก็อยากให้กิจกรรมไว้อาลัยดำเนินการเสร็จสิ้นไปตามกระบวนการก่อนแล้วก็หลังจากนั้นจะให้มีการ ให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกครั้งนะครับสำหรับช่วงนี้ผมเนติชาวคงแก้วผู้สื่อข่าว The Reporters ขอพักการรายงานไว้สักครู่หากมีความคืบหน้าบริเวณด้านหน้าศาลอาญาจะนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งครับสวัสดีครับ